วันนี้โอ้โฮช่วงนี้ครับพี่เคงต้องบอกว่ากระแสของกอง REIT เนี่ย คึกคักมากนะคึกคักมากนะครับตั้งแต่พี่เคงออก paper ไปเนี่ยราคาหุ้นก็เริ่มไต่ระดับขึ้นมาแล้วมันไปประจวบเหมาะกับกระแสของวายุภักษ์ที่เล็ง REIT ไว้เหมือนกันครับพี่เคงนะครับมันจะเสริมกันขนาดไหนเนี่ยแล้ว REIT ที่พี่เคงจะมาแนะนำในวันนี้มันคือตัวไหน เดี๋ยวให้พี่เคงวิเคราะห์ให้ฟังแล้วกันเชิญเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ก็วันนี้จะเป็นหุ้น LHSC นะคะ ก็คือ LH Shopping Center นะคะ ก็อันนี้ก็จะเข้าธีมคุณบู้เมื่อกี้ 2 เรื่องนะคะ ก็เรื่องของวายุภักษ์แล้วก็เรื่องของการลดดอกเบี้ยนะคะ แล้วก็เรื่องของ การท่องเที่ยวด้วย นะคะ เป็น 3 เรื่องนะคะ LHSC นะคะ ก็จะเป็น REIT ที่ลงทุนใน ศูนย์การค้า Terminal 21 นะคะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์การค้าที่ ค่อนข้าง มีชื่อเสียงนะคะ ในย่านของอโศกนะคะ เป็นเรียกว่าเป็น prime area เลยนะคะ แล้วก็ เฮงเชื่อว่าทุกคนเคย <laughs> น่าจะเคยไปที่ศูนย์การค้านี้แล้วนะคะ แล้วก็อายุ
ครับ
สิทธิการเช่าเนี่ยจะเหลืออยู่ประมาณสัก 16 ปีกับ 2 เดือนนะคะ
อืม
ค่ะ ทีนี้ Terminal 21 เนี่ยค่ะ ผลประกอบการปีนี้ของเขาดีมากนะคะ คุณอาทิตย์ ถ้าเราดูครึ่งปีแรกเนี่ยเขาจ่าย dividend มาประมาณ 53 สตางค์นะคะ ถ้าเรา assume ว่าเอ๊ะครึ่งปีหลังก็ได้เท่าเดิมเนี่ย มันก็ทั้งปีก็จะได้ 1 บาทกับ 5 สตางค์นะคะ ก็จะสูงกว่าก่อนโควิดเองนะคะคุณอาทิตย์ ก่อนโควิดเขาจ่ายที่ 95 สตางค์ นะคะ
อืมครับ
ค่ะ เหตุผลนะคะที่ทำให้ operation เขา ดีแล้วก็ dividend มากกว่าก่อนโควิดเนี่ย อันแรกเลยก็คือเรื่องของ occupancy rate ค่ะ เขา recovery ค่อนข้างเร็วนะคะ จากโควิด 65% เนี่ย ตอนนี้อยู่ที่ 98% จริงๆ 98% ต้องเรียกว่าเต็มนะคะ <laughs> ต้องเรียกว่าเต็มค่ะ แล้วก็ อันที่2คือค่าเช่าเฉลี่ยนะคะ ค่าเช่าเฉลี่ยเนี่ยมันกลับไประดับก่อนโควิดแล้ว เห็นไหมคะ แต่ถ้าเรามาดูตรงนี้นะคะ traffic นะคะ คือจำนวนคนที่มาใช้ศูนย์การค้าเนี่ย ตอนนี้เนี่ยยังน้อยกว่าก่อนโควิดนะคะ ตอนนี้ประมาณแค่ 89% ของ pre covid เท่านั้นเองนะคะ ตรงนี้ implication คืออะไร implication คือว่าถ้าตรงเนี้ย traffic มันขึ้นไปเป็น 100% เท่ากับก่อนโควิดเนี่ย แสดงว่าค่าเช่านี่มันต้องปรับขึ้นได้อีกนะคะ แสดงว่าร้านค้าขายดีนะคะ
อืม
ค่าเช่าก็จะปรับขึ้นได้ค่ะ ทีนี้ถามว่า เอ๊ะ แล้วใครล่ะสนับสนุนให้ ให้จำนวน traffic เนี่ยมันดีขึ้นนะคะส่วนหนึ่งก็จะเป็นนักท่องเที่ยวนะคะคุณอาทิตย์ประมาณสัก 30% นะคะของคนที่มาใช้ศูนย์การค้าที่ Terminal 21 กรุงเทพเนี่ยจะเป็นนักท่องเที่ยวนะคะอีก 70% เป็นคนไทยนะคะซึ่งคนไทยก็ใช้ชีวิตเราปกติแล้วเนาะ ไลฟ์สไตล์เรากลับมาปกติแล้วเที่ยวห้างกินห้างนะคะช้อปปิ้ง <laughs> ค่ะทีนี้เรามาดูทางต่างชาตินะคะต่างชาติเนี่ย ตอนนี้เนี่ยที่เยอะๆคือเกาหลีนะคะคิดเป็น 62% ของคนที่มาใช้ศูนย์การค้านะคะจริงๆแล้วก่อนโควิดเนี่ยเป็นจีนนะคะแต่ว่าตอนปีนี้จีนยังมาไม่ได้เยอะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าจีนกลับมาก่อนมาเลเวลก่อนโควิดนี่ตรงนี้ต้องกลับไประดับก่อนโควิดได้เหมือนกันค่ะ
อืมครับ
พอคนเดินเยอะขายของดีนะคะอัตราการต่ออายุสัญญาก็ค่อนข้างสูงนะคะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆอยู่ที่ 87% นะคะคุณอาทิตย์ มันก็เลยส่งเสริมให้ dividend เนี่ยออกมาค่อนข้างดี นะคะ ทีนี้เรื่องที่2คือทางกองทุนเนี่ยเขาก็มีแผนจะลงทุนเพิ่มนะคะจะเป็น Terminal 21 พัทยาค่ะคุณอาทิตย์เคยไปมายังคะ
<chuckles> ไปมาแล้วครับ
<laughs> ค่ะก็จะอยู่ติดๆกับ Grand Center Point ที่เป็นโรงแรมนะคะ ค่ะก็อันนี้เป็นหน้าตาของTerminal 21 พัทยานะคะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นสิทธิการเช่าเหมือนกันนะคะอายุ 24 ปีเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เขาลงทุนเพิ่มมันก็จะยืดอายุของกอง REIT ออก
อืม
ไปนะคะใช่ไหมคะก็จะยืด9ปี
ฮัลโหล
ค่ะเป็น19ปี5เดือนนะคะทีนี้มาดู performance ของที่พัทยานะคะจริงๆดีกว่ากรุงเทพอีกนะคะ มาดู occupancy rate นะคะ 99% ค่ะอันนี้แน่
โอ้โฮ
เรียกว่าแน่น <laughs> เต็มแบบเต็มจริงๆนะคะแล้วก็
ครับ
ดูค่าเช่าเฉลี่ยนะคะ 1,718 บาทสูงกว่าก่อนโควิดอีกค่ะ ก่อนโควิดแค่ 1,600 บาทเท่านั้นเองนะคะมาดูจำนวน traffic นะคะจำนวน traffic เนี่ยสูงกว่าก่อนโควิดแล้วนะคะคิดเป็น 105% ของก่อนโควิดค่ะ นะคะแล้วก็ ถ้ามาดูจำนวนนักท่องเที่ยวนะคะนักท่องเที่ยวที่ไปพัทยาชลบุรีเนี่ย5 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็ประมาณ10ล้านคนนะคะปีนี้เนี่ยประมาณการว่า27ล้านคนสูงกว่าก่อนโควิดนะคะก่อนโควิดแค่ประมาณ19ล้านคนเท่านั้นเองนะคะก็จะทำให้กองเนี่ย มีผลประกอบการที่ดีขึ้น นะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็มองว่าการที่เขาลงทุนเพิ่มเติมอะค่ะข้อดีของมันก็คือเป็นการ diversify ความเสี่ยงนะคะเดิมมี asset ตัวเดียวในกรุงเทพต่อไปก็จะมี2 asset นะคะกรุงเทพ1อันพัทยา1อันฐานลูกค้าก็จะใหญ่ขึ้นนะคะแล้วก็ เงินลงทุนนะคะก็ไม่เกิน 5,700 ล้านบาทส่วนหนึ่งมาจากการเพิ่มทุน cap เขาใหญ่ขึ้นนะคะ liquidity ดีขึ้นนะคะตอนนี้ market cap เขาอยู่ที่ประมาณเกือบๆ 5,000 ล้านนะคะหลังเพิ่มทุนแล้วเราก็มองว่าน่าจะตกประมาณสัก 7-8,000 ล้านซึ่งก็จะทำให้กองเนี่ยใหญ่ขึ้นและมี liquidity นะคะแล้วก็อาจจะทำให้กองทุนเนี่ยสามารถมาลงทุนใน REIT ตัวนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วสุดท้ายเรื่องของ dividend นะคะหลังจากการเพิ่มทุนแล้วเราเชื่อว่า dividend ของเขาน่าจะสูงขึ้นนะคะแล้วมันมี upside จาก Financial Advisor ด้วยนะคะคุณอาทิตย์คือ Financial Advisor เนี่ยเขาทำ forecast ไว้นะคะว่าหลังเพิ่มทุนแล้ว dividend จะอยู่ที่1บาท2สตางค์นะคะแต่นั่น based on ข้อมูล ก่อนหน้านี้นะคะแต่ถ้า based on ข้อมูลตอนนี้เนี่ยปีนี้ก็ได้บาท5สตางค์ไปแล้วนะคะอย่างที่เราเรียนนะคะแล้วก็อาจจะได้สูงกว่านี้ด้วยเพราะฉะนั้นหลังการเพิ่มทุนเราก็เชื่อว่าน่าจะสูงกว่า1บาท5สตางค์
อืม นะครับ 1บาท5สตางค์นะครับ
ค่ะ ค่ะหรือมากกว่านะคะมีบวกนะคะมีบวก <laughs> ค่ะทีนี้มาดูทางด้าน valuation นะคะคุณอาทิตย์ เวลาเราดูเราก็จะดูที่ real yield ใช่ไหมคะ based on 1บาท5สตางค์แล้วก็ราคาปิดเมื่อวาน10บาท10สตางค์เนี่ยนะคะ real yield เขาจะอยู่ประมาณสัก 4.25% 4.25% นะคะมันก็จะต่ำกว่ามาตรฐานที่เรา benchmark ที่เราใช้นิดนึงคือ 5% ถูกไหมคะแต่ตัวเนี้ยเราไม่ค่อย
ครับ
concern นะคะที่เรียนตอนแรกว่า ถ้าหลังเพิ่มทุนอ่ะมันอาจจะมี upside ที่ dividend นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็อาจจะปรับขึ้นได้ค่ะ มาดูที่ NAV นะคะตอนนี้เขาก็เทรด discount to NAV ประมาณ 19% นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย REIT ตัวนี้ก็จะบอกว่าvaluation ไม่ได้ตึง นะคะแล้วก็มาดูเรื่องของดอกเบี้ยนะคะก็มีเงินกู้อยู่ประมาณสักเกือบๆ700ล้านนะคะณสิ้นไตรมาส 2ทีนี้ถ้าเรา
ครับ
assume ว่าดอกเบี้ยลดลง 1% นะคะ dividend ก็จะเพิ่มขึ้น1สตางค์ค่ะก็จะเป็นประโยชน์จาก ดอกเบี้ยขาลงค่ะ ก็เราก็มองว่า
อืม
REIT ตรงนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจค่ะคุณอาทิตย์เทรดที่ discount to price to NAV แล้วก็ real yield ก็น่าจะมี upside จากตรงนี้ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับพี่เคนครับตัวดอกเบี้ยขาลงตรงนี้เรายังไม่ได้ adjust เข้าไปในตัว dividend ที่เราคาดการณ์กันใช่ไหมครับพี่เคนครับ
ตัวนี้เรายังไม่ได้ใส่เข้าไปในตัวนี้นะคะแต่ว่าเราทำเป็น sensitivity analysis ให้นะคะ
อืมนะครับอะก็ถือว่าน่าสนใจนะเพราะว่าเดิมทีมีแค่ Terminal 21ตรงอโศกนะครับตอนนี้ก็จะไปเพิ่ม
กรุงเทพค่ะ
asset เข้ามาการไปเพิ่ม asset ตรงนี้มันจะกระทบกับผู้ถือหน่วยก่อนหน้าไหมครับพี่เคนครับ
คิดว่าไม่มีผลกระทบนะคะเพราะว่ากองนี้เนี่ยเขาจะจ่าย Dividend ทุกๆ2เดือน นะคะเขาจะจ่ายเร็วกว่าคนอื่นนะคะจ่ายทุกๆ2เดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเขาจะเพิ่มทุนเดือนธันวานะคะเขาก็จะจ่าย
อืม
Dividend ออกมาก่อนน่ะค่ะ Operation ก่อนหน้าออกมาก่อนอย่างเช่นสมมุติว่าจะเพิ่มทุน1ธันวาเขาก็อาจจะจ่าย
อืม
Dividend ของ ช่วงก่อน31พฤศจิกายนออกมาก่อน30พฤศจิกาออกมาก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้ถือหน่วยเดิมก็จะไม่มี dilution ค่ะ แล้วก็พอหน่วยใหม่เข้านะคะก็
ครับ
dividend ก็จะเป็นไปตาม ไปตามหลังที่มีการเพิ่มทุนแล้วค่ะ
ครับผมอะวันนี้ขอบพระคุณพี่เคนครับ ครับ ในส่วนของตัว
ค่ะขอบคุณค่ะ
LHSC ขอบพระคุณครับ